จิตรกความหมายก็คือเหมือนแบบใจคุณมันฟุ้ง จิตคุณมันฟุ้ง ฟุ้งไปนู่นฟุ้งไปนี่ เหมือนเวลานั่งสมาธิ พอจะเข้านั่งสมาธิทำท่าละทำท่าจูนซอสละ และหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เฮ้ย งานนี้ฉันทำเสร็จหรือยังนะ อันนี้ฉันทำหรือยังนะ ฉันตอบลูกค้ารายนี้หรือยังนะเขาเรียกจิตมันรก จิตมันฟุ้ง มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คิดนะคะ อันที่สองคือใจมันลอยลอยทำงานอยู่กับลูกค้า แต่ในใจก็คิดว่า เออ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี เราจะไปกินข้าวร้านอาหารไหนกันดี วันนี้นัดเพื่อนไว้ จิตมันไม่อยู่กับปัจจุบันที่คุณกำลังลงมือทำอะไรอยู่ทำกิจกรรมอะไรอยู่ จิตของคุณมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันลอยไปตรงนู้นทีลอยไปตรงนี้ที อันนี้เขาเรียกว่าใจลอยๆใช่ไหมซึ่งมันเป็นธรรมชาติของ จิตของเราอยู่แล้วนะคะ จิตของมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเขาเรียก monkey mind monkey mind ก็คือมันลอยไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย มันคิดนู่นคิดนี่ วันหนึ่งคุณคิดเป็นแบบ5-6หมื่นความคิด คุณจะใช้วิธีใดที่ทำให้จิตของคุณนะคะ ความคิดของคุณมันมีโฟกัส โฟกัสเรื่องที่ใช่แล้วคงไว้แค่เรื่องสำคัญ อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ในการสร้างชีวิตตอนนี้ อะไรคือเรื่องที่คุณควรจะโฟกัสที่สุด ในการใช้ชีวิตของคุณอย่างจงใจ ในการสร้างชีวิตของคุณอย่างจงใจเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไปในแบบที่เราปรารถนา เวลาที่เราอยู่ในจิตที่ว่างเขาเรียกว่า empty your mind เวลาคุณจิตโล่งเขาเรียกว่าอยู่ในโหมดที่เรียกว่า receptive mode โหมดของการเปิดรับเปิดรับอะไรคุณเนยเปิดรับของดี เปิดรับความเจริญรุ่งเรือง เปิดรับความสำเร็จ เปิดรับความร่ำรวย และเทคนิควันนี้ที่ครูเนยให้คุณไปนั่นก็คือการย้ายโฟกัส เราจะโฟกัสใน 3 เทคนิคนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ นั่นก็คือการ ask การ ask คือการสั่งการ หรือการชี้ชี้นิ้วว่า what do you want อะไรคือสิ่งที่เธอปรารถนา และมันต้องใช้พลังแห่งการจินตนาการในการเขียน step ข้อที่ 1 เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะชี้นิ้วรอบๆข้างแล้วสร้างแบบเดิมๆ ถ้าเธอยังไม่ empty your mind ถ้าเธอยังทำจิตเธอรกอยู่ เธอก็จะชี้มั่วๆ เธอก็จะชี้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใช้พลังแห่งการจินตนาการ ด้วยคำถามมหัศจรรย์คำถามนี้ ถ้าชีวิตนี้ได้ดั่งใจทุกอย่าง ถ้าชีวิตนี้ คุณเสกอะไรคุณก็เสกได้ มันได้ดั่งใจคุณทุกอย่าง คุณจะชี้ คุณจะสั่งการชีวิตของคุณให้เป็นในรูปแบบไหนทำไมต้องใช้คำถามนี้ เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะชี้อะไรแบบ ชี้อะไรเหมือนในชีวิตปกติที่คุณใช้ชีวิต มันไม่ได้ใช้พลังแห่งการจินตนาการ มันไม่ได้สร้างจาก empty your mind มันไม่ได้สร้างจากจินตนาการที่แบบมันทุกอย่างเป็นไปได้ คิดแบบ creative visualization คือใช้สมองซีกขวาในการจินตนาการ ถ้าชีวิตนี้คุณมีคาถาวิเศษ คุณจะเสกทุกอย่างได้ อยากเป็นเธอไหมโอนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูมันฟินไม่ไหวเธอจะเสกอะไรจะเสกให้พี่มารักกับหนูแล้วเธอจะเสกใครมารักกับเธอคนแบบไหนสเปคของเธอเขียนมันออกมานี่คือการสั่งการนี่คือ step ขั้นตอนแรกของการ ask ใครมีสมุดเด็กเส้นจักรวาลนี่คือเนื้อหาในคอร์สเด็กเส้นจักรวาลคุณไปเปิดเลยเนี่ย ask อยากจะ ask อะไรเนี่ยมี1,000 dream เนี่ยมี 1,000 ข้อเนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยให้คุณไปเขียนเลยหน้าที่คุณคือการสั่งการไอการวันๆง่วนอยู่กับการเขียนความปรารถนาและความฝันของคุณแบบใช้จินตนาการในการเขียนสิ่งนี้คือการย้ายโฟกัสย้ายจากเรื่องที่คิดเรื่องไม่ดีคิดเรื่องเครียดคุณต้อง empty your mind แล้วก็แบบไม่มีพื้นที่ว่างให้กับความขาดแคลนดังนั้นการย้ายโฟกัสของคุณในแต่ละวันที่คุณนั่งกังวลว่ามันจะมาไหมนั่งคิดว่าเราจะ connect ยังไงเราจะนั่นนู่นนี่คือเอาเวลาที่คิดอะฟุ้งซ่านจิตที่มันรกร้างเนี่ยจะต้อง detox จิตด้วยการย้ายโฟกัสซะย้ายโฟกัสไปไหนล่ะครูเนยนี่ไง Creative Visualization ผ่าน step แรกคือการ ask หรือการสั่งการจักรวาลวันๆนั่งวุ่นอยู่กับการเขียนความปรารถนาและความฝันของเธอ step ที่2เนี่ยคือการ belief นะคะ belief ก็คือความเชื่อนั่นเองนะ belief ก็คือความเชื่อซึ่งเราจะเชื่อได้อย่างไรในระหว่างที่คุณสั่งการจักรวาลไปเรียบร้อยแล้วเขียนความปรารถนามุ่งโฟกัสหันหัวไปในทิศทางความเจริญเรียบร้อยแล้ว step ที่2คือการ belief หรือการเชื่อในระหว่างที่คุณสั่งการคุณจะต้องยังคงความเชื่อความศรัทธาพลังแห่งความศรัทธาไงที่คุณเนยบอกคุณต้องศรัทธาในไอสิ่งที่คุณเขียนเนี่ยว่ามันจะกลายเป็นจริงได้แล้วคุณจะศรัทธาและยังโฮความเชื่อนั้นไว้ได้อย่างไรข้อที่2เนี่ยจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญมากถึงขนาดว่าครูเนยบอกให้เด็กเส้นจักรวาลทุกคนรวมถึงใน PJ Club ครูเนยจะบอกให้เขาเนี่ยทำอะไรคะเก็บทุกหลักฐานว่าจักรวาล confirm วิธีการในการคงความเชื่อความศรัทธานั่นก็คือคุณต้องฝึกเป็นนักอะไรคะเป็นนักสังเกตตาคุณเนี่ยเขาเรียกว่าสวมแว่นซอสนักสังเกตของอะไรของดีสวมแว่นทุ่งลาเวนเดอร์สวมแว่นมองเห็นแต่ของดี train ตาตัวเองให้มองเห็นแต่ของดีด้วยการทำตัวเองเป็นนักสังเกตการเอ๊ะวันนี้จักรวาลจะส่งของดีส่งหลักฐานอะไรมาให้ฉันนะ how to ล่ะครูเนย how to คือ bullet ที่3คือการเก็บหลักฐานเก็บอะไรครูเนยเธอก็เก็บหลักฐานสิจ๊ะว่า source confirm ว่าจกวคือจักรวาล confirm เธอเรียบร้อยแล้วมนุษย์ mass มันเก็บไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเวลาเห็นคนอื่นได้ดีอิจฉาเวลาเห็นคนอื่นรวยกว่ารู้สึกอิจฉารู้สึกหมั่นไส้หรือไม่ก็รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กตัวน้อยอีจิบอีจ้อยฉันมันกระจอกฉันมันคงทำแบบเขาไม่ได้หรอกไอความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดที่มันอยู่ในอารมณ์ด้านล่างมันไม่ได้เป็นความคิดที่มุ่งหน้าไปสู่ความเจริญใช่ไหม ดังนั้นเวลาคุณเห็นใครสำเร็จให้คุณ get เป็นแรงบันดาลใจ เมื่อเห็นคนอื่นสำเร็จก็เหมือนกับตัวเราสำเร็จนั่นแหละ มันเป็นอวตารอีกภาคหนึ่งของเราที่เราสามารถทำแบบนั้นได้จักรวาลกำลัง confirm ว่าถ้าเธอปรารถนาสิ่งนี้เธอก็ทำได้เนี่ยคนนี้เขามา confirm ยืนยันให้เธอแล้ว เราก็คือหนึ่งเดียวกัน เวลาเห็นคนอื่นสำเร็จให้ get เป็นแรงบันดาลใจ เวลาจักรวาลส่งหลักฐาน ถ้าคุณสามารถที่จะ รู้สึกดีแบบชื่นชมยินดีกับความเจริญของคนอื่นได้ นั่นแหละคุณกำลัง train สันดานตัวเองให้เป็นพวกเดียวกับเขา นี่คือการ train ความรู้สึกตัวเองให้ฉันเป็นพวกเดียวกับคนรวย ฉันเป็นพวกเดียวกับคนสำเร็จ เป็นนักสังเกตของดีก็จะเริ่มเห็นสิ่งดีๆ อะไรก็ตามที่คุณโฟกัส สิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้น โฟกัสของดี โฟกัสถึงความเจริญ โฟกัสถึงความรวย โฟกัสถึงแบบเรื่องราวดีๆอะเธอก็จะได้มองเห็นมัน เมื่อไหร่ก็ตามเจอแบบหลักฐานที่มันไม่ฟิน เจอเรื่องที่ไม่ชอบ หันหัวไปในทิศทางเจริญถ้ามันหาไม่เจอครูเนยในหน้างานมันหาไม่เจอหยิบสมุดบันทึกของเธอขึ้นมาหยิบสมุดบันทึกของเธอขึ้นมาเล่มไหนก็ได้ที่เธอเขียนความเจริญของเธอไว้อะหยิบสมุด journal มาอ่าน เป็นวิธีการ flip อารมณ์ที่ง่ายที่สุดแล้วครูเนยสอนไว้ในสมาธิ The Abundance ว่าแบบวิธีการที่ง่ายที่สุด เวลาที่เราเจอเรื่องราวที่เราแบบไม่ฟินให้เราเอาสมุดบันทึกของเราในการตอนที่เราเขียนขอบคุณตอนที่เรารู้สึกดีอะ หยิบสมุดที่เราเขียนตอนรู้สึกดีอะเอาขึ้นมาอ่านแค่นี้ก็ปรับอารมณ์ใจของเราได้แล้วนะคะนี่คือการ hold belief การ hold หรือการเชื่อมั่นพลังแห่งการศรัทธาในความเชื่อก็คือการเก็บหลักฐานว่าจักรวาล confirm ฉันเก็บหลักฐานว่าจักรวาล confirm ฉันสิ่งเหล่านี้คือการขยาย awareness หรือขยายการรับรู้ทำไมเราต้องเก็บหลักฐานว่าจักรวาล confirm อ่ะคุณเนยเมื่อคุณสังเกตของดีจักรวาลจะส่งของดีซึ่งมันดีกว่าที่เธอเคยคิดไว้ด้วย สมมุติว่าเธอคิดว่าโลกนี้คนที่หาเงินได้พันล้านก็มากแล้วแต่ปรากฏว่าพอเธอเริ่มเป็นนักสังเกตการของดีเธอจะรู้ว่ามันมีคนทำได้มากกว่านั้นเธอจะรู้ว่าจริงๆแล้วศักยภาพของมนุษย์มันไร้ที่สิ้นสุดอะคุณจะอธิบายเรื่องการรับรู้ให้คุณฟังว่าทำไมถึงจะต้องเก็บหลักฐานเพราะมันเป็นการขยาย awareness หรือว่าการเพิ่มการรับรู้ของคุณพิมพ์มานะคะขยาย awareness นี่คีย์สำคัญนะพิมพ์มาว่าเพิ่มการรับรู้หรือขยาย awareness awareness ก็คือการรับรู้นะคะมันมี7 level เดี๋ยววันนี้จะสอนเรื่องของ awareness ด้วยนะคะแต่ให้คุณเข้าใจของ awareness ก่อนก็คืออย่างที่คุณเนยบอกเมื่อกี้เรื่องของแบบคุณตั้งเป้าว่าคุณจะได้รายได้จาก ธุรกิจออนไลน์จากการทำคลิปสั้น 1,000 เหรียญ 1,000 US ดอลลาร์คุณตั้งเป้าไว้แล้วคุณเขียนไว้ในสมุดอาร์คสมุดสั่งการจักรวาลสมุดเด็กเส้นจักรวาลแล้วคุณเขียนว่าคุณจะทำรายได้จากคลิปสั้นเนี่ยนะได้ 1,000 เหรียญต่อเดือนนี่คือการสั่งจักรวาลหลังจากนั้น step ที่2คือการคงความเชื่อ ด้วยการสังเกตว่าจักรวาลส่งหลักฐานอะไรมาให้คุณ เปลี่ยนจากอิจฉาให้กลายเป็นพลังว่า นี่ก็คืออวตารอีกภาคหนึ่งของฉัน ฉันทำได้เหมือนกัน เมื่อคุณจดหลักฐานคุณจะเริ่มเห็นว่ามันมีคนที่ทำได้มากกว่า 1,000 US ดอลลาร์ คุณเข้าใจยังนี่คือการขยายการรับรู้ เฮ้ย มันมีคนที่ทำได้มากกว่า1,000เหรียญด้วยเหรอ ในตอนนั้นที่เราเขียนเรานึกว่า1,000เหรียญนี่มันโคตรเยอะแล้ว มันแบบโหมันคงเยอะมากอะนึกออกมาแต่พอเริ่มเป็นเด็กเส้นจักรวาล เริ่มเป็นเด็กเส้นจักรวาล เด็กเส้นจักรวาลก็จะเก็บหลักฐานของดี คุณก็เริ่มเห็นสิ่งที่พอคุณเห็นปุ๊บให้คุณทำอะไรคะ เขียนมันออกมาเลยเนี่ย เขียนมันออกมา เด็กเส้นจักรวาลเขียนเลยว่า วันนี้ฉันเจอคนคนหนึ่งทำได้ 3,500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อเดือน โคตรสุดยอด นี่คือการเก็บ นี่คือสมุดเก็บหลักฐานคุณเลยจริง ๆ เลย คนที่เขียนกับไม่เขียนเนี่ยใช้ชีวิตคนละเวอร์ชั่น คนที่ไม่เขียนก็ใช้ชีวิตแบบมันไม่ strong จิตมันไม่สามารถคงศรัทธาตัวเองไว้ได้ เพราะมันไม่เชื่อ พอคุณไม่เขียนเหมือนคุณไม่โฟกัสอะแต่การเขียนมันคือการใส่พลังของการโฟกัส แล้วคุณก็เป็นการบอกจักรวาลว่าส่งมาอีกเยอะๆเลยนะที่รัก เหมือนคุณบอกจักรวาลว่าเอามาอีก เอามาเยอะๆเลย ฉันชอบแบบนี้ คุณลองคิดดูดิชีวิตคุณมันขนาดไหน วันๆคุณเห็นแต่หลักฐานอะวันๆเห็นแต่คอนเทนต์ความเจริญ วันๆเห็นแต่ข้อมูลของดี ความเจริญของคนอื่น ความเป็นไปได้ของคนอื่น ที่มัน confirm ความเป็นไปได้ของเรา เวลาคุณมา inbox ถามครูว่าเนี่ยแม่ดับฝันหนูเขา awareness เท่านั้น แล้วคุณไปเอาความสุข เอาเป้าหมายตัวเองไปผูกไว้กับลมปากเขาทำไม โฟกัสที่ลู่ที่เลนตัวเอง โฟกัสที่เป้าหมายความปรารถนาตัวเอง และโฮความศรัทธาความเชื่อมั่นไว้ ด้วยการเก็บหลักฐาน ถ้าเธอไม่เก็บ เธอก็จำไม่ได้ไง ถ้าเธอไม่เก็บเธอมันเหมือนไม่มีใคร confirm เธอต้องการแค่คน confirm ที่เธอเก็บหลักฐานเพราะเธอเก็บเพื่อที่เธอรู้สึกดี แล้ว feeling ก็คือ secret ใช่ไหม อารมณ์ feeling ของคุณอะมันก็คือกุญแจ มันคือความลับที่ไขไปสู่ประตูแห่งความร่ำรวยประตูแห่งความสำเร็จ ประตูทุกบานที่มันเคยเป็นกำแพง มันจะถูกเปิดออกผ่าน feeling feeling good ด้วย ผ่านรู้สึกดี ผ่าน feeling ที่รู้สึกดี เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้าไปเรียนเนาะเด็กเส้นจักรวาลเนี่ยมันมีคอร์สเรียนด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จอยขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะคะ ใครที่อยากได้สมุดเล่มนี้ ครูเนยบอกวิธีการ ask ทำไมเราถึงต้องเขียน อันนี้มันคือการตอบว่าทำไมถึงต้องเขียนไอ้เก็บหลักฐานจักรวาล confirm ใครที่อยากได้สมุดเล่มนี้วันนี้ครูเนยให้ราคาพิเศษนะคะ ราคาพิเศษจากปกติ 3,900 1,111 บาทส่งฟรีค่ะ ใครสนใจพิมพ์ CF 1111 ได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในเนี้ยครูเนยสอนไว้เป็นคอร์สออนไลน์เลยนะคะ ชื่อคอร์สว่าฉันคือเด็กเส้นจักรวาลนะคะ เราเรียนอะไรกันบ้างนะคะ เนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้าง เราเรียนกันทั้งหมด 8 บท ทำความรู้จักฉันกับซอส บทที่ 2 คือวิธีสร้างความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับ Source Energy บทที่ 3 3 กฎทองสำคัญของเด็กเส้นจักรวาล แล้วก็ 7 สัจธรรมความจริงเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายที่คุณเนยถ่ายทอดไว้ผ่านสัจธรรมของคุณบราชานะคะ คุณบราชานะ ข้อที่ 4 คือขั้นตอนที่ทำให้เป้าหมายของคุณเป็นจริง เทคนิคการปล่อยวางนะคะ เนี่ยบางทีเราปล่อยวางไม่ได้ ต่อไปบทที่ 7 How to ใช้สมุดเด็กเส้นจักรวาล แล้วก็เทคนิคเขียนสั่งจักรวาลของอับราฮัมฮิกส์นะคะ แล้วก็มีโบนัสอีกก็คือเทคนิคการตั้งเป้าหมายด้านความสัมพันธ์ด้านการเงินด้านสุขภาพด้านจิตวิญญาณนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในคอร์สที่ชื่อว่าฉันคือเด็กเส้นจักรวาล จริงๆ แล้วมันเป็นมินิคอร์สนะคะ ที่ครูเนยตั้งใจทำให้กับพวกเราทุกคนเลยนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปเรียนได้นะคะ วันนี้ครูเนยให้ราคาพิเศษละกันเนาะจากปกติคอร์สนี้ครูเนยอยู่ที่ 5,900 นะคะ วันนี้ครูเนยให้ราคาพิเศษนะคะ ราคาอยู่ที่ 4,444 บาท ใครอยาก CF เฉพาะสมุดเล่มนี้ก็ CF ได้เลยนะคะ 1,111 บาท ใครที่อยาก CF คอร์สพร้อมกับสมุดไปด้วยนะคะ ครูเนยให้ 5 ท่านเท่านั้นละกันเนาะที่จะได้สมุดนี้แถมไปนะคะ ก็คือราคา 4,414 บาทนะคะ คุณสามารถชำระเป็นบัตรเครดิตก็ได้นะคะ โอนเงินก็ได้ หรือว่าบัตรเครดิตผ่อน 0% ใครที่อยากจะไปต่อกับตัวเองไปเหลาคมให้กับปัญญาให้กับตัวเองก็เข้าไปในคอร์สนี้ได้เลยนะคะ ราคาดีมากเป็นราคามินิคอร์สนะคะ ที่ครูเนยตั้งใจทำให้นะคะ วันนี้ครูเนยไปแล้วเดี๋ยวเราติดไว้เรื่องของ law of awareness เนาะกฎ 7 ขั้นนะคะ มันมี 7 ข้อสนุกอ่ะอยากสอนต่อนะคะ วันนี้ครูเนยสอนไปแล้วว่าเขียนเป้าหมาย แล้วก็เขียนแบบเขียนว่าวันนี้คุณเจออะไรไอ้พื้นที่หน้าว่างๆนี่คือเอาไว้แปะรูปนะคะ คือสมองเราอะจำเป็นภาพใช่ปะแล้วบางทีแบบว่าเวลาเรา print out ออกมาแล้วก็แบบทำเหมือนแบบ journal อะในการปริ้นแปะอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เห็นภาพว่าแบบนี่ไงมันเป็นไปได้ เพราะว่าสมองเราจดจำเป็นภาพพอคุณเห็นภาพที่เห็นคนอื่นสำเร็จบ่อยๆ แล้วคุณก็สวมความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้รับมันแล้ว นั่นแหละทุกคนมัน perfect มาก นี่คือกระบวนการของการ hold vibration นั้นไว้นะคะ ask believe และสิ่งสำคัญที่สุดอันที่ 3 ก็คือการ receive ก็คือการได้รับสิ่งนั้น เราจะได้รับยังไงอะคุณไปเรียนในคอร์สคือคุณสอนเทคนิคการปล่อยวางเอาไว้นะคะ ว่ามันจะปล่อยวางยังไงในวันที่เรายังไม่ได้ผลลัพธ์นะคะ ไปเรียนในคอร์สเอานะคะ